เฮ้ยนายมันต้มเลย
สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังลำพูนฟ้าใสชาแนลนะคะ สวัสดีค่ะ
เอ้าคือว่ายัง
ดูเด็กน้อยนะคะ เด็กน้อย
นะ แม่ไว้ตรงไหน
โอ้ โอ้นะคะ แรงแรงเริ่มเยอะนะคะ ดู
แก่ตรงนั้นไปดูที่กระดิ่ง
นี่
ให้อาบน้ำ
โอ้ย
ดันขึ้นไป
ไหวไหมคะ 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 นี่ โอ้ยนะคะ ขี้เล่นนะคะ น้องมีชัย ก็เหมือนแบบ พ่อควานเคยเล่นด้วยนะคะ พอมีคนเข้าไปข้างในก็เหมือนแบบอยากจะเล่นด้วยนะคะ แต่ว่าคุณตา คุณตาเล่นเล่นด้วยไม่เป็นนะคะ นี่ดูนะคะ เอา
ตาจะไหวไหม
อย่างนี้นะคะ โอ้ โอ้อยากนอน อยากนอน นี่
มีใจบอกว่า
นี่นี่ โอ้โอ้โอ้มีทางลัดมาทางลัด <laughs> ตามไม่ทัน โอ้ย ชนเลยนะคะ ชน นี่นี่เบียด
อืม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 ถอยหลังคนไป
<laughs>
จะติดไหมวันนี้ ขับขยับจะติดไหมไม่ใช่
ไม่ดื้อแท้ ฮะ
นี่มาอีกแล้ว
ไม่ดื้อแท้
มาแล้ว โอ้ นี่เสร็จไหมเนาะวันนี้นะคะ กวาดขยะ
ไม่ให้กว้างเลย
<laughs> ไม่ได้กวาดนะ วันนี้คือ พ่อควานไม่อยู่ทั้งวันนะคะ ไม่มีเพื่อนเล่นนะคะ นี่พอคุณตาเข้าไปข้างในเท่านั้นนะคะ ไปกวาดขยะก็แบบเหมือนแบบดีใจนะคะ ดีใจ อยากเล่นด้วยนะคะ นี่โอ้ยตามติด <laughs> หมดแรงแล้ว หมดแรงแล้วนะคะ หมดแรงแล้วไป เอากินดื่มนมเร็ว ดื่มนมเร็ว กินนมเร็ว หมดแรงเหนื่อยนะคะ หลายรอบแล้ว ไหวไหม ไหวไหม เอามาอีกแล้ว อืม
เยียบเลย
<laughs> โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย ก็คุณตาก็แกล้งวิ่งนะคะนี่ ให้น้องวิ่งตาม
ผมหลุดปันได้แบบคำเลยเหรอมึง
<laughs> เริ่มเริ่มจะแบบ อ้วน เริ่มจะมีเนื้อมีหนังแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่เริ่มตัวเริ่ม
อ้าวอ้าว อ้าว เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เริ่มกลมนะคะ แรงแรงก็เหมือนเริ่มเยอะนะคะ
เบิ่งทำอะไรเงี้ย
นี่
เยอะเกินเลยเนาะ
<laughs> ค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องพังลำพูนฟ้าใส Channel ของเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
พอ